แต่ก่อนเขาเห็นเขาเชื่อกันมากมันขึ้นอยู่กับระดับจิตใจที่ไม่สับสนวุ่นวายเหมือนเดี๋ยวนี้ จิตใจเขาสะอาดละเอียดอ่อนชีวิตความเป็นอยู่ไม่มีปัญหาทางเศรษฐกิจสังคมอะไรมาก ผีสางเทวดาเป็นจิตวิญญาณและละเอียดอ่อนเช่นกันจึงสัมผัสกันได้ง่ายเรียกว่ามีจิตใจระดับเดียวกันอย่างนั้นเถอะ หลวงปู่หลวงพ่อที่ท่านปฏิบัติทำสมาธิได้ทำชั้นสูงเช่นระดับฌานสี่ ไปถามท่านท่านจะบอกว่าผีสางเทวดาเปรตอสุรกายเป็นของมีจริงสัมผัสเห็นได้กันเสมอ บางคนบางองค์ไม่เห็นทางนิมิต หรือตอนหลับตาทำสมาธิแต่เห็นด้วยตาเนื้อ <coughs> ลืมตาเห็นกันทีเดียวแต่เป็นการเห็นเฉพาะตัวของท่าน ให้คนอื่นเห็นด้วยไม่ได้อันนี้แหละที่คนไม่เห็นไม่ยอมเชื่อแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าไม่มีเพียงแต่ไม่ยอมพิสูจน์เท่านั้นถ้าถามว่าเรื่องนี้มีทางพิสูจน์ได้หรือก็ต้องตอบอย่างชัดถ้อยชัดคำว่าพิสูจน์ได้แน่นอน ถ้าถามว่าพิสูจน์ด้วยวิธีใดก็ต้องตอบว่าพิสูจน์ด้วยการฝึกจิต ด้วยจิตฝึกจิตทำสมาธิให้ได้ฌานสูงๆขึ้นไปเป็นต้องเห็นแน่ แต่ตอนนี้อย่าเพิ่งพูดถึงเรื่องการพิสูจน์เลยนะครับเราพูดถึงความเชื่อที่พออ้างอิงกันก่อนดีกว่า คำว่าผีสางเทวดานี้เมื่อเรียกรวมกันก็คือจิตหรือวิญญาณ ซึ่งอุบัติขึ้นหรือจุติในรูปธาตุต่างๆตามกรรมของตน ในอภิธรรมมัทธสังคหะบรรยายถึงจิตวิญญาณต่างๆเหล่านี้ไว้ละเอียดแสดงว่าจิตวิญญาณนี้เมื่อตายจากความเป็นมนุษย์แล้วจะต้องไปเกิดตามกรรมของตนเช่นมาเกิดในอบายภูมิสี่ ได้แก่เกิดเป็นสัตว์นรกเกิดเป็นเปรตเกิดเป็นอสุรกายเกิดเป็นสัตว์เดรัจฉาน นอกจากนี้ก็ยังมีมาเกิดในมนุษยภูมิ <coughs> ในจาตุมหาราชิกาภูมิ และภูมิอื่นๆอีกหลายภูมิ ถ้าจะว่ากันให้ละเอียดกว้างขวางก็คงต้องเป็นหนังสือเล่มใหญ่จำเป็นต้องเอากันย่อๆพอให้รู้ว่านรกสวรรค์นั้นเรามองเห็นกันได้มาบ้าง <coughs> ด้วยตาเนื้อนี่แหละเพราะนรกมีหลายชั้นสวรรค์ก็มีหลายชั้น เป็นเทวดามีชั้นต่ำชั้นสูงเป็นเปรตอสุรกายก็มีชั้นต่ำชั้นสูงเสวยสุขทุกข์ตามกรรมของตน เป็นสัตว์นรกก็ต้องรับโทษของกรรมชั่วมีโทษหนักโทษเบา การเกิดของจิตวิญญาณในอบายภูมิก็ดีมนุษยภูมิก็ดีในจาตุมหาราชิกาภูมิก็ดี ในมหาวิบากจิตก็ดี ท่านเรียกว่า กามภูมิคือยังติดข้องติดอยู่ด้วยกามทั้งสิ้น และไม่สามารถกำหนดได้ว่าจะต้องเกิดอยู่ในภูมินั้นภูมินี้ ช้านานสักเท่าไหร่ขึ้นอยู่กับผลกรรมของตนถือเอาผลกรรมเป็นเครื่อง ประมาณอายุ อย่างพระเทวทัตต้องเสวยทุกข์ในอเวจีมหานรกเป็นเวลานานถึงหนึ่งอายุกัปของสัตว์นรกเพราะทำอกุศลอย่างหนักไว้ หรือพระนางมัณฑิกาเทวีมเหสีของพระเจ้าประเสนที่สนโท ประเสนที่โกศลเสวยทุกข์ในนรกเพียง7 วันเพราะอกุศลกรรมที่ทำไว้นั้นเบาบาง แต่จะทำกรรมมากหรือน้อยก็ได้รับผลตามกรรม ได้รับผลตามมากและน้อยไม่มีการยกเว้น กฎเกณฑ์ของโลกจักรวาลต้องยุติธรรม ไม่เลือกว่าเป็นอะไรมาก่อน ไม่เลือกว่าจะเป็นอะไรมาก่อนใครจะเล็กใครจะใหญ่ใครจะมีอำนาจล้นฟ้าอย่างไรถ้าทำผิดกฎแล้ว ต้องโดนทั้งนั้น เมื่อพูดถึงนรกแม้จะทำให้มนุษย์ที่มีตาเนื้อมองไม่เห็นหรือเชื่อถือก็อยากให้รับฟังกันดูโดยเฉพาะ นรกขุมใหญ่ๆที่ท่านเรียกว่ามหานรกนั้น มีอยู่8ขุมด้วยกันได้แก่ สัญญชีพนรก นรกเวลาของนรกขุมนี้1วันเท่ากับเวลาของมนุษย์9ล้านปี 2. กะละปุตตะนรกเวลาของนรกขุมนี้1วันเท่ากับของมนุษย์36ล้านปี 3. สังคตะนรกเวลาของนรกขุมนี้1วันเท่ากับของมนุษย์145ล้านปี 4. โลลุวนรกเวลาของนรกขุมนี้1วันเท่ากับมนุษย์234ล้านปี 5. มหาโรรุวนรกเวลาของนรกขุมนี้1วันเท่ากับมนุษย์ 9,216 ล้านปี 6. ตาปะมหานรกเวลาของนรกขุมนี้1วันเท่ากับ 184,212 ล้านปี 7. มหาตาปะนรกเวลาของนรกขุมนี้ครึ่งกัปของมนุษย์ 8. อเวจีมหานรกก็1กัป ฟังดูมันยาวนานจนนับไม่ได้จริงๆ <coughs> ถ้ารู้ว่าความทุกข์ทรมานในนรกเป็นอย่างไรมันจะยาวนานขึ้นไปอีกมนุษย์เรามีอายุเฉลี่ยไม่เกิน100 ปีเพียงทรมาน ทางใจเช่นผิดหวังไม่สมหวังก็เจ็บปวดจนถึงกับฆ่าตัวตาย ถ้าเป็นในนรกโอกาสที่จะตายจะไม่มีเลยเพราะมันเกิดตายอยู่ตลอดเวลา นอกจากนรก8ขุมของสัตว์นรกแล้วก็ยังมีภพภูมิของเปรตอสุรกายต่างหาก จะนานช้าขึ้นอยู่กับผลกรรมของตน เปรตบางจำพวกเสวยทุกขเวทนาตลอดมหากัปก็มีที่เสวยเพียงเล็กน้อยก็มี ส่วนที่เรียกว่าภูมิของสัตว์เดรัจฉานนั้นก็เห็นอยู่ในโลกมนุษย์นี่เองกำหนดอายุไม่ได้ นอกจากอกุศลกรรมที่ตนกระทำขึ้นก็ยังต้องอาศัยอากาศและอาหารถ้าอากาศดีอาหารดีก็อยู่ได้นานหน่อย ถ้าอากาศไม่ดีอาหารไม่ดีก็อายุสั้นไปตามแบบ นอกจากนี้ยังขึ้นอยู่กับประเภทของสัตว์ที่เกิดนั้นด้วย สัตว์อายุยืนก็มีเช่นช้างอายุยืนปานกลางก็มีเช่นสุนัขแมว <coughs> อายุไม่กี่วันก็มีเช่นยุงหนอนแมลง ก็อย่าไปเผลอคิดเอาเองด้วยความอวดดื้อถือดีนะครับว่า สัตว์ทั้งหลายมันชั้นต่ำชั้นเลวอยากเตะอยากยิงอยากฆ่าก็ทำเอาตามความชอบใจเพราะมันเป็นอาหารของเรามันไม่มีสิทธิ์เหนือมนุษย์ มันไม่มีปากเสียงจะโต้กับเราได้เพราะแท้ที่จริงแล้วจิตวิญญาณของสัตว์มันก็อย่างเดียวกับมนุษย์นั่นแหละเผลอๆทำอกุศลกรรมก็อาจไปเกิดเป็นสัตว์ได้ง่ายๆเหมือนกัน หรือสัตว์หมดเวรหมดกรรมแล้วก็อาจเกิดเป็นมนุษย์อย่างเราอย่างท่านได้จะเกิดเป็นอะไรมันก็ขึ้นอยู่กับกรรมของตนทั้งสิ้น ครูบาอาจารย์บางองค์ท่านก็เคยบอกว่าถ้าเราไปฆ่าเขาตายเวลานั่งสมาธิก็เขาก็จะมาในนิมิตเพื่อทวงชีวิตเราได้เหมือนกัน พระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบัญญัติศีลข้อหนึ่งคือปานาห้ามฆ่าสัตว์ขึ้นมาทำไมก็เพราะไม่ต้องการให้มนุษย์ทำบาปด้วยการรังแกทำร้ายหรือฆ่าสัตว์จะได้ไม่มีเวรกรรมต้องชดใช้กันต่อไป ท่านสอนให้มีให้เมตตาทำไมก็เพราะสัตว์เหล่านั้นไม่ว่าจะเป็นมนุษย์เป็นสัตว์สารพัดชนิดล้วนเป็นเพื่อนร่วมทุกข์เกิดแก่เจ็บตายด้วยกันทั้งหมดทั้งสิ้น ควรจะเมตตารักใคร่เห็นอกเห็นใจซึ่งกันและกัน ครูบาอาจารย์ที่ท่านไปธุดงค์ในป่าท่านได้เผชิญสัตว์ร้ายเสือช้างนานาชนิด ท่านจะบอกได้ว่าสัตว์เหล่านี้เขามีจิตวิญญาณที่จะรับการแผ่เมตตาของท่านได้ เมื่อเขาได้รับเมตตาแล้วเขาก็หลีกเลี่ยงไปไม่ทำอันตรายเสือบางตัวยังมาเฝ้าอารักขาเสียอีกกลายเป็นสัตว์เชื่องอย่างไม่น่าเชื่อ ในปัจจุบันนี้ฝรั่งชาวโลกวิทยาศาสตร์หรือคนในโลกที่คลั่งวัตถุ ต่างหลงไหลค้นหามนุษย์ต่างดาวตลอดจนจานบินที่มนุษย์ต่างดาวใช้เป็นพาหนะมาเยือนโลก เดี๋ยวเห็นที่นั่นเดี๋ยวเห็นที่นี่ถึงกับเอามาสร้างภาพยนตร์หลอกทั้งเด็กหลอกทั้งผู้ใหญ่ หนังสือที่เขียนเกี่ยวมนุษย์ต่างดาวการต่อสู้ระหว่างมนุษย์ในดาวต่างๆเกิดขึ้นมากมาย ล้วนแต่เป็นการสร้างสัญญาอุปาทานให้ยึดมั่นถือมั่นกันอย่างไม่มีขอบเขต โลกจะเป็นอย่างไรโลกจะเป็นอย่างนี้ โลกจะเป็นอย่างนั้นโลกจะเป็นอย่างนี้ฟุ้งซ่านกันไปตามเรื่อง จนบัดนี้ยังไม่มีใครรู้ว่ามนุษย์ต่างดาวอยู่ที่ไหนมาจากดาวอะไรสร้างจรวดขึ้นไปถึงดวงจันทร์และถ่ายภาพดาวอื่นๆก็ ไม่พบมนุษย์ต่างดาวสักคน แต่พระเจ้าท่านรู้มา 2,500 กว่าปีแล้วว่ามนุษย์ต่างดาวนั้นมีอยู่แต่ท่านไม่เรียกว่า ต่างดาวท่านเรียกว่าต่างทวีป และในพิภพจักรวาลนี้มีมนุษย์อยู่เพียง4ทวีปเท่านั้น ความหมายของทวีปหนึ่งๆก็ไม่ใช่ทวีปเล็กๆอย่างที่เราเรียกว่าทวีปเอเชียทวีปอเมริกาหรือทวีปออสเตรเลีย แต่หมายถึงโลกทั้งโลกที่มีมนุษย์อยู่ อย่างในโลกเหล่านี้ท่านเรียกว่า ชมพูทวีปอีก3ทวีปเรียกว่า บุพวิเทหทวีป อมรโคยานทวีปอุตรกุรุทวีปท่านว่าในสมัยต้นกัปคือเกิดเป็นโลกหรือทวีปขึ้นมาใหม่นั้นมนุษย์ไม่ว่าจะเกิดอยู่ในทวีปไหน ย่อมมีอายุได้ประมาณอสงไขยปีด้วยกันทั้งนั้น เพราะจิตใจมนุษย์สมัยต้นกัปกิเลสยังเบาบางหรือมีน้อย และกิเลสที่มีอยู่ก็ไม่ใช่กิเลสอย่างหยาบที่จะ ถึงทุจริตคงเป็นกิเลสสามัญเท่านั้น กุศลเจตนายังมีโอกาสเกิดอยู่มากฉะนั้นสิ่งแวดล้อมอันเป็นเครื่องอาศัยของมนุษย์ก็คืออุตุอากาศหรืออาหารยังมีผลสมบูรณ์ดีไม่มีขาดตกบกพร่อง เมื่อมีอุตุดีอาหารดีมนุษย์มีใจเป็นกุศลเป็นส่วนมากก็เป็นเหตุให้มนุษย์ทั้งหลาย มีอายุยืนอยู่ถึงอสงไขยปีหมายความว่า <coughs> อายุยืนนานจนนับประมาณไม่ได้ ครั้นต่อมามนุษย์ทั้งหลายในทวีปทั้งสี่มีกิเลสในจิตสันดานเกิดมากขึ้นด้วยอำนาจของกิเลส อกุศลจิตนี้ทำให้ดินฟ้าอากาศและอาหารต่างๆต้องเปลี่ยนแปลงไปไม่เหมือนก่อน เมื่อหนาวก็หนาวเกินควรร้อนก็ร้อนเกินควร เมื่อถึงฤดูฝนก็ตกไม่เป็นปกติตกมากบ้างน้อยบ้างหรือไม่ตกต้องตามฤดูกาลคุณภาพของอาหารต่างๆในพืชผักต่างๆก็ได้คุณภาพลง เป็นเหตุให้ชีวิตความเป็นอยู่ของมนุษย์ค่อยๆเสื่อมลง อายุจึงค่อยๆลดลงด้วยถอยลงมาจนเหลือ 1,000 ปี นี่พูดถึงมนุษย์ในอุตรกุรุทวีปนะครับส่วนมนุษย์ในอีก3ทวีปนั้นก็ลดหลั่นกันไปเมื่ออุตรกุรุทวีปเหลือ 1,000 ปีก็หยุดอยู่เพียงแค่นั้นก่อนส่วนมนุษย์ในบุพวิเทหทวีปเพราะมีกิเลสเพิ่มมากกว่าก็หยุดอยู่แค่700 ปีส่วนมนุษย์ใน อมรโคยานทวีปยิ่งมีกิเลสมากขึ้นก็หยุดลงแค่500 ปี สำหรับในชมพูทวีปของเรานี้กิเลสตัณหาอกุศลมีมากกว่าทวีปอื่น เลยลด ลงเหลือ75 ปีเป็นส่วนเฉลี่ยจะมากน้อยกว่านี้ย่อมขึ้นอยู่กับกรรมของแต่ละบุคคล ใครทำดีมากก็อายุยืนมากใครทำดีน้อยอายุก็ถอยลงมา จนกระทั่งต่อไปก็จะเหลืออายุเพียงแค่10 ปีเท่านั้น ท่านบอกไว้อีกว่าถ้ามนุษย์เห็นภายในชีวิตหยุดเบียดเบียนกันเสียได้หันมาประพฤติดีประพฤติชอบทำกิเลสให้เบาบางลงอายุขัยก็จะยืนยาวเพิ่มขึ้นทุกรอบ100 ปีจนถึงอสงไขยปีอย่างเดิม อย่างไรก็ตามโบราณจารย์ท่านกล่าวไว้ว่ามนุษย์ในชมพูทวีปของเรานี้ได้เปรียบชาวทวีปอื่นอยู่อย่างหนึ่งคือถ้าคิดจะทำดีก็ทำได้ดีที่สุดคือสามารถปฏิบัติตนให้เข้าถึงฌานอภิญญามรรคผลนิพพานจนกระทั่งถึงพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ หรือถ้าจะทำชั่วก็ทำจนถึงที่สุดได้เช่นอนันตริยกรรม ฆ่าบิดามารดาหรือ นิตยมิจฉาทิฏฐิกรรมจนทำให้เข้าถึงอเวจีมหานรกก็ทำได้สุดแต่จะเลือกเดินทางทางไหน ด้วยเหตุนี้จึงเป็นข้อวินิจฉัยได้ว่าโลกจะยืนยาวอายุจะยืนยาวหรือสั้นลงหรือโลกจะล่มจมถล่มทลายล้วนขึ้นอยู่กับผลกรรมของมนุษย์เอง ทั้งในส่วนตัวและส่วนรวมทั้งสิ้น เมื่อท่านกล่าวถึงภูมินรกภูมิสัตว์ต่างๆแล้วท่านยังกล่าวถึงภูมิเทวดาด้วยเช่นชั้นจาตุมหาริกาชั้นดาวดึงส์ชั้นมายาชั้นดุสิตชั้นนิมมานารดี ปรนิมมิตวสวัตตี สูงขึ้นไปอีกก็เป็นชั้นพรหมซึ่งจัดตามชั้นของฌานทั้งสี่ท่านผู้ใดขณะเป็นมนุษย์ได้ปฏิบัติธรรมสมาธิได้ถึงขั้นปฐมฌานซึ่งมีอยู่3ชั้นคือพรหม ปริสัชชาพรหม ปุโรหิตาและมหาพรหมถ้าขึ้นถึงทุติยฌานก็มีพรหมปริตตาภาพรหมอัปปมานาภาพรหมอภัสรา ถ้าได้ตติยฌานก็มีพรหมปริตตสุภาพรหมอัปปมานาสุภาพรหมสุภกินนะหา ได้จตุทยานก็ได้พรหมเวหัพพราพรหมสุทธาวาสและ พรหมอสัญญีสัตตาเทวดานั้นแต่ละชั้นจะมีอายุ <coughs> ยืนกว่ากันชั้นละ4 เท่าตามลำดับขึ้นไป อย่างต่ำสุดคือจาตุมหาราชิกามีอายุ500 ปีทิพย์ เทียบกับมนุษย์ก็9 ล้านปี ในขณะนี้ <coughs> ไม่น่าจะอยู่ไหว ผู้ที่ปรารถนานิพพาน ขืนเผลอไปเป็นธรรมดาคงเสียเวลามากทีเดียว ถ้าไปเปรียบเทียบกับชั้นพรหมมัน <coughs> กำหนดไม่ได้เป็นอสงไขยคงเสวยสุขจนลืมทางไปพระนิพพาน แต่มันไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุเพราะในชั้นพรหมยังเจริญฌานต่อได้ ครบกำหนดต้องมาจุติบำเพ็ญต่ออย่างชั้นโลกุตระได้โดโสดาบันแล้ว มาเกิดบำเพ็ญอีก7 ชาติ3 ชาติจนถึงชั้นอนาคามีท่านก็นิพพานในชั้นพรหมนั่นเอง มาคิดกันหน่อยสิครับถ้าผีสางเทวดาอินทร์พรหมนรกสวรรค์ไม่มีอยู่จริงท่านจะเสียเวลา ทำบัญญัติเอาไว้ให้ละเอียดทำไม เพราะคติทางพุทธศาสนา ไม่ห่วงเรื่องความเชื่อของใครอยู่แล้วจะเชื่อหรือไม่ก็ตามใจหากอยากรู้ก็ต้องค้นคว้าปฏิบัติเอาเองท่านไม่สอนให้เชื่อและยังห้ามไม่ให้เชื่อ จนกว่าจะได้พบความจริงเสียก่อนรับรองว่าไม่มีศาสนาใดเหมือน ที่เรียกกันว่าศาสนานั้นความจริงก็มีอยู่ศาสนาเดียวในโลกและเกิดก่อนใครนอกจากพราหมณ์ แม้กระนั้นพราหมณ์ก็เป็นเพียงลัทธิความเชื่อเหมือนกับลัทธิความเชื่ออื่นซึ่งมีอยู่มากด้วยกัน เช่นลัทธิให้เชื่อพระเจ้าพระพุทธศาสนาไม่มีพระเจ้า พระองค์ทรงสอนให้เชื่อตัวเอง ถ้ายังพิสูจน์ไม่ได้ว่าเป็นความจริงก็อย่าเพิ่งเชื่อ <coughs> นี่คือพุทธศาสนาเรียกได้ว่าศาสนาเพราะท้าทายให้พิสูจน์ได้และเป็นที่มั่นใจได้ว่า พระเจ้าจะทรงตรัสถึงสิ่งใดก็ตามต้องเป็นความจริงไม่มีใครปฏิเสธได้ เรื่องของพรหมที่กล่าวมาแล้วนั้นที่จริงเป็นพรหมที่ได้ฌานสี่ยังอยู่ในโลกียวิสัย เสื่อมได้ยังไม่บริสุทธิ์ทีเดียวท่านจึงมี